ลองนึกภาพตามกันนะครับ เวลาเราพูดถึงการสู้รบชายแดนนะครับ ภาพในหัวเราก็มักจะเป็นการยิงปะทะกันตามฐานตามบังเกอร์ แต่เรื่องที่เราจะมาคุยกันวันนี้เนี่ยเอ่อมันพลิกภาพนั้นไปเลยครับ
ค่ะ
เพราะว่าแหล่งข้อมูลที่เราได้มาที่เล่าเรื่องการโจมตีที่ไม่ใช่ฐานทัพ แต่เล็งไปที่บ้านพักส่วนตัวของนายพลระดับสูงเลย
อืม ซึ่งพอเป้าหมายมันเปลี่ยนเป็นบ้านพักเนี่ยนะคะ มันเปลี่ยนความหมายของการโจมตีไปทั้งหมดเลย
ครับ
มันไม่ใช่แค่การรบในสนามรบอีกต่อไป แต่เหมือนเป็นการส่งข้อความตรงไปถึงห้องนอนของผู้นำฐานฝ่ายนั้นเลยค่ะ
โห
เป็นการขู่ที่ส่วนตัว แล้วก็น่าขนลุกมาก
ใช่เลยครับ มันเหมือนส่งข้อความไปเลยว่า เราไม่ได้จะรบกับกองทัพของคุณนะ แต่เรารู้ว่าตัวคุณอยู่ที่ไหน
ๆ อือฮึ
มาดูกันว่าเบื้องหลังคำกล่าวอ้างที่แบบดุเดือดมากๆเนี่ย มันซ่อนนัยยะอะไรไว้บ้าง ทั้งในแง่ยุทธวิธี สงครามข่าวกรอง แล้วก็เอ่อการเล่นกับสภาพจิตใจของฝ่ายตรงข้าม
ค่ะ
เรื่องนี้มันน่าสนใจตรงที่ว่า มันเหมือนมีการส่งข้อความขู่กันซึ่งซึ่งหน้าเลย เรามาลงลึกกันเลยดีกว่าครับ
สิ่งที่น่าสนใจมากที่เรื่องเล่าชี้ให้เราเห็นตั้งแต่แรกเลยก็คือว่า นี่ไม่ใช่แค่การยิงถล่มกันธรรมดาธรรมดานะคะ
ครับ
แต่มันคือปฏิบัติการที่ผ่านการคิดมาอย่างดี เพื่อส่งสารที่ชัดเจนที่สุดไปยังผู้นำกัมพูชา การที่เขาเจาะจงเป้าหมายเป็นบ้านพัก แล้วอ้างว่าข้างในเป็นศูนย์บัญชาการลับเนี่ย มันบอกเราอย่างหนึ่งเลยว่า สงครามสมัยนี้มันเปลี่ยนไปแล้วจริง ๆ
อืม
ข้อมูลข่าวกรองนี่แหละค่ะกลายเป็นอาวุธที่โคตรสำคัญไปเลย
เอาละครับ มาเริ่มกันที่ประเด็นแรกเลย ปฏิบัติการเช็คบิลถึงบ้าน
ค่ะ
กองทัพภาคที่ สอง ของไทยใช้ปืนใหญ่ยิงถล่มบ้านพักของนายพลปืนใหญ่กัมพูชาจนพังไม่มีชิ้นดี
อือหือ
แต่จุดที่พีคคือ เขาไม่ได้จะเอาแค่บ้านครับ เป้าหมายที่แท้จริงคือสิ่งที่ซ่อนอยู่ข้างใน นั่นคือ ศูนย์ควบคุมโดรน และศูนย์บัญชาการลับ
เมื่อศูนย์บัญชาการลับนี้ถูกทำลายเนี่ย โดรนสอดแนมที่กำลังบินอยู่บนฟ้า ก็เหมือนถูกตัดสัญญาณไปเลย ขาดการควบคุมแล้วก็ร่วงลงมาทันที
โอ้โห
มันคือการทำลายความสามารถในการหาข่าวของฝ่ายตรงข้ามแบบเฉียบพลันมากๆเลยค่ะ
เขาบอกว่ามันเหมือนกับการควักลูกตา
ใช่ค่ะ
ควักลูกตาของฝ่ายตรงข้ามให้ไม่ตาบอดสนิท มองไม่เห็นอะไรอีกต่อไป แต่ในความเป็นจริงแล้วการทำลายศูนย์ควบคุมโดรนแค่จุดเดียวเนี่ย มันทำให้ทั้งกองทัพตาบอดได้สนิทขนาดนั้นเลยแหละครับ หรือว่านี่เป็นการใช้คำที่แบบเกินจริงเพื่อสร้างผลทางจิตวิทยามากกว่า
เป็นคำถามที่ดีมากเลยค่ะ คือถ้ามองตามจริงแล้ว กองทัพคงมีระบบสำรองอยู่แล้วล่ะค่ะ
ครับ
การทำลายจุดเดียวอาจจะไม่ถึงกับทำให้ตาบอดสนิท แต่สิ่งที่สำคัญกว่าความเสียหายทางกายภาพ คือนัยยะของการโจมตีครั้งนี้ต่างหาก
อ๋อ
สิ่งที่เรื่องเล่าต้องการจะสื่อไม่ใช่แค่ เราทำลายโดรนคุณได้ แต่คือเรารู้ว่าศูนย์ควบคุมโดรนของคุณอยู่ที่ไหน ซึ่งอันหลังนี่น่ากลัวกว่ากันเยอะเลย
อ๋อ เข้าใจแล้วครับ คืออาวุธที่แท้จริงไม่ใช่ลูกปืนใหญ่ที่ยิงไป
ไม่ใช่เลยค่ะ
แต่เป็นข้อมูลพิกัดที่แม่นยำระดับเมตรว่าห้องไหนในบ้านหลังนั้นคือศูนย์บัญชาการลับ นี่คือสิ่งที่น่ากลัวที่สุด
ถูกต้องค่ะ การกระทำนี้มันเป็นการประกาศเลยว่า เรารู้ว่าคุณนอนที่ไหน ทำงานที่ไหน มันเป็นการทำลายสิ่งที่เรียกว่า sanctuaries หรือพื้นที่ปลอดภัยของผู้นำทหาร
ครับ
จากที่เคยคิดว่าอยู่ในบ้านตัวเองคือปลอดภัยที่สุด ตอนนี้กลับไม่มีที่ไหนปลอดภัยอีกแล้ว ซึ่งแรงกระเพื่อมทางจิตวิทยามันรุนแรงมหาศาล แล้วมันก็นำเราไปสู่ประเด็นที่สองที่เรื่องเล่านี้ให้ความสำคัญ นั่นคือสงครามข่าวกรอง ที่ความหวาดระแวงได้กลายเป็นอาวุธค่ะ
พอพูดถึงเรื่องข้อมูลพิกัดที่แม่นยำขนาดนี้คำถามที่ตามมาทันทีเลยคือ แล้วรู้ได้ยังไง อาจจะมาจากการมี human intelligence หรือที่เราเรียกกันง่าย ๆ ว่าสายลับ
อืม
ที่ฝังตัวอยู่ลึกมาก ๆ ในฝั่งกัมพูชา คือมีคนวงในชี้เป้าให้เลย
ผลกระทบของมันเลวร้ายยิ่งกว่าการถูกทิ้งระเบิดอีก
โห ยังไงครับ
เพราะมันคือการหย่อนเมล็ดพันธุ์แห่งความหวาดระแวงลงไปในใจกลางกองทัพกัมพูชาเลย ลองนึกภาพนายพลนั่งประชุมกันอยู่นะคะ แล้วทุกคนเริ่มมองหน้ากันแล้วคิดว่าใครในห้องนี้คือสายลับของไทย
อื้อหือ
ความไว้เนื้อเชื่อใจซึ่งเป็นเหมือนกระดูกสันหลังของกองทัพจะพังทลายลงทันทีเลยค่ะ
อ๋อ มันคือการทำลายจากภายในอย่างแท้จริงเลยนะครับเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันไม่ใช่แค่การหาตัวสายลับให้เจอ แต่คือการทำให้ทั้งระบบไม่สามารถทำงานได้ เพราะทุกคนระแวงกันไปหมด
ถูกต้องค่ะ
เมื่อผู้นำไม่ไว้ใจลูกน้อง ลูกน้องไม่ไว้ใจกันเอง การสั่งการก็จะติดขัดไปหมดเลย
ใช่ค่ะ มันเหมือนไวรัสคอมพิวเตอร์ที่ไม่ได้ลบไฟล์ แต่ทำให้ทุกโปรแกรมทำงานช้าลง เพราะมันไม่เชื่อใจกัน
อ๋อ
ประสิทธิภาพโดยรวมก็ลดลงฮวบฮาบเลย สถานการณ์นี้มันบีบให้นายทหารระดับสูงบางคนเริ่มหาทางหนีทีไล่
จริงเหรอครับ
ค่ะ คิดจะหนีออกนอกประเทศ เพราะรู้สึกว่าเรือที่ตัวเองโดยสารอยู่กำลังจะจม ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นจริง นี่คือสัญญาณของภาวะขวัญกำลังใจที่ล่มสลายในระดับโครงสร้างเลย
โอเคครับ จากแค่การโจมตีบ้านหลังเดียว มันลุกลามไปถึงความมั่นคงของทั้งกองทัพได้เลย แต่นี่เป็นแค่จุดเริ่มต้นครับ เพราะเรื่องเล่ายกระดับคำขู่ขึ้นไปอีกขั้น
อือฮึ
ถ้าจะอธิบายให้เห็นภาพง่ายๆ มันก็เหมือนการเล่นหมากรุก ที่เราไม่สนเบี้ยที่อยู่ชายแดนแล้ว แต่เราหาทางส่งม้าหรือเรือของเรา วิ่งเข้าไปกลางวงล้อมของเขา เพื่อจะรุกฆาตขุนของเขาโดยตรงเลยใช่ไหมครับ
เป็นการเปรียบเทียบที่สมบูรณ์แบบเลยค่ะ Deep Operations คือการมองข้ามสนามรบชายแดนไปเลย แล้วมุ่งเป้าไปที่ศูนย์กลางอำนาจที่อยู่ลึกเข้าไปในประเทศ
ครับ
เช่น ศูนย์บัญชาการใหญ่ โครงสร้างพื้นฐานสำคัญ หรือแม้กระทั่งที่ทำการรัฐบาลในเมืองหลวงอย่างกรุงพนมเปญ แนวคิดนี้มันน่ากลัวมากสำหรับฝ่ายตั้งรับ เพราะมันหมายความว่าไม่มีที่ไหนในประเทศที่ปลอดภัยอีกต่อไป แม้แต่ในเมืองหลวง
เขาบอกว่าน่านฟ้ากัมพูชาเหมือนสนามเด็กเล่นของนักบินไทย
อือหือ
หรือบินไปทิ้งระเบิดแล้วกลับมากินข้าวเย็นที่ไทยได้สบายๆ โดยอ้างว่าระบบป้องกันภัยทางอากาศของกัมพูชาถูกทำลายไปเกือบหมดแล้ว
ค่ะ
ซึ่งแต่แนวคิดที่ว่าสามารถบินเข้าไปโจมตีใจกลางเมืองหลวงได้ทุกเมื่อเนี่ย มันเชื่อมโยงกับยุทธศาสตร์อะไรที่เฉพาะเจาะจงกว่านี้ไหมครับ
เชื่อมโยงโดยตรงเลยค่ะ กับยุทธศาสตร์ที่เรียกว่า decapitation strike
Decapitation Strike
ค่ะ แปลตรงตัวว่า ยุทธศาสตร์ตัดหัว
โอ้ ชื่อก็โหดแล้ว
หลักการของมันโหดร้ายและเรียบง่ายมากค่ะ คือถ้าเราสามารถตัดหัว ซึ่งก็คือตัวผู้นำสูงสุด คณะรัฐมนตรี และศูนย์บัญชาการกลางออกไปได้ ร่างกายซึ่งก็คือกองทัพทั้งหมด ก็จะกลายเป็นอัมพาต
อืม
ไม่สามารถสู้รบต่อได้อย่างมีประสิทธิภาพ เหมือนงูที่ถูกตัดหัวนั่นแหละค่ะ ลำตัวอาจจะยังดิ้นอยู่พักหนึ่ง แต่สุดท้ายมันก็ตายอยู่ดี
เดี๋ยวนะครับกำลังจะบอกว่าเป้าหมายสูงสุดของคำขู่เนี่ย ไม่ใช่แค่ชนะสงครามชายแดน แต่คือตัวผู้นำสูงสุดของกัมพูชาอย่างฮุนเซน และทำเนียบรัฐบาลที่พนมเปญเลยเหรอครับ
ใช่ค่ะ
นี่มันเป็นการขู่ในระดับที่รุนแรงที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วนะ
ถูกต้องค่ะ นี่คือการยกระดับการขู่ไปสู่จุดสูงสุดแล้ว มันคือการส่งสารว่า ถ้าคุณยังไม่หยุด เราจะไม่หยุดแค่ชายแดน เราจะไปหาคุณถึงที่ ซึ่งยุทธศาสตร์ตัดหัวแบบนี้ ปกติเราจะได้ยินมหาอำนาจใช้ขู่กัน
ครับ
แต่นี่คือการนำมาใช้ในบริบทของประเทศเพื่อนบ้าน ซึ่งมันแสดงให้เห็นว่า ข้อมูลและความสามารถในการเข้าถึงเป้าหมาย อาจกลายเป็นอาวุธเชิงยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังเทียบเท่ากองทัพได้จริง ๆ
พอภาพมันใหญ่ขนาดนี้ มันทำให้เราเข้าใจประเด็นสุดท้ายที่พยายามจะสื่อได้ชัดเจนขึ้นเลยครับ
ค่ะ
คือเกมบีบคั้นสู่ทางตัน เพราะเมื่อความกดดันทุกอย่าง ทั้งการโจมตีบ้าน สงครามสายลับ และคำขู่ว่าจะบุกถล่มเมืองหลวง มันถูกสาดเข้าไปที่คนคนเดียว นั่นก็คือตัวผู้นำ สภาพจิตใจของเขาย่อมได้รับผลกระทบอย่างหนัก
และนอนค่ะ วาดภาพของฮุนเซนในตอนนั้นไว้เลยว่า ตกอยู่ในสภาวะหวาดระแวงขั้นสุด
อืม
แบบนี้อันตรายมากค่ะ ผู้นำที่ต้องคอยหนีหัวซุกหัวซุนกลัวว่าจะถูกลอบสังหารตลอดเวลา จะไม่มีสมาธิในการบัญชาการรบ การตัดสินใจจะผิดพลาดได้ง่ายมาก
นี่คืออาการของคนแพ้ภัยตัวเอง
อืม
ที่ความหวาดระแวงกำลังกัดกินจิตใจ จนอาจจะถึงขั้นประสาทหลอน ซึ่งมันไม่ได้ส่งผลแค่กับตัวเอง แต่มันส่งผลต่อความเชื่อมั่นของคนรอบข้างและกองทัพทั้งหมดด้วย ผู้นำที่ขวัญเสียจะนำทัพที่ขวัญดีได้อย่างไรครับ
นี่คือเป้าหมายสูงสุดของสงครามจิตวิทยาเลยค่ะ คือการทำให้ศัตรูเอาชนะตัวเอง ถ้าเราสรุปสถานการณ์ทั้งหมด มันก็คือการรุกฆาตทุกทางจริง ๆ
ครับ
ทางบกก็มีกองทัพภาคที่สองคุมเกมอยู่ ทางอากาศก็มีเครื่องบินรบที่พร้อมจะทำปฏิบัติการตัดหัวได้ทุกเมื่อ และที่สำคัญที่สุดคือทางการข่าว ที่ดูเหมือนจะรู้ทุกความเคลื่อนไหวทำให้ฝ่ายตรงข้ามขยับตัวไม่ได้เลย
เขาบอกว่าทางรอดเดียวที่เหลืออยู่ของกัมพูชาในตอนนั้น คือการยอมจำนน
อืม
เพื่อรักษาชีวิตของผู้นำและครอบครัวเอาไว้ เพราะถ้ายังดื้อดึงสู้ต่อ อาจจะไม่ได้แพ้แค่สงคราม แต่อาจจะหมายถึงการล่มสลายของระบอบการปกครองทั้งหมดเลย
เป็นการวิเคราะห์ที่ชี้เห็นภาพเลยค่ะ ว่าสงครามสมัยใหม่มันซับซ้อนกว่าที่เราคิดเยอะ
ครับ
มันไม่ใช่แค่การวัดกำลังทหารกันตรงๆ แต่เป็นการต่อสู้กันในมิติของข้อมูลข่าวกรอง การทำสงครามจิตวิทยา และการบีบคั้นตัวผู้นำฝ่ายตรงข้ามให้ตกอยู่ในสภาวะที่ตัดสินใจผิดพลาดด้วยตัวเอง
เอาล่ะครับ หลังจากที่เราได้เจาะลึกเรื่องราวกันมาอย่างเข้มข้น ผมว่าเรามาลองสรุปแก่นสำคัญที่เราได้จากการวิเคราะห์ครั้งนี้กันหน่อยดีกว่า
ได้เลยค่ะ
ประเด็นสำคัญที่ผมเห็นเลยนะ คือมันไม่ใช่เรื่องของการรบพุ่ง แต่เป็นเรื่องของการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ล้วนๆเลย
ใช่ค่ะ ประเด็นแรกคือการโจมตีที่แม่นยำไปยังบ้านพักนายพล มันไม่ใช่แค่การทำลาย แต่เป็นการแสดงศักยภาพด้านข่าวกรอง
อืม
เป็นการส่งข้อความว่าเรารู้ ซึ่งคำว่ารู้คำเดียวนี้แหละค่ะ ที่เป็นอาวุธที่น่ากลัวที่สุด
ประเด็นที่สองที่ตามมาก็คือคำเตือนถึงผู้นำผ่านเรื่องเล่าเกี่ยวกับปฏิบัติการโจมตีแนวลึก หรือยุทธศาสตร์ตัดหัว
ค่ะ
มันคือการยกระดับคำขู่ไปสู่เพดานสูงสุดทำให้ผู้นำฝ่ายตรงข้ามรู้สึกว่าแม้แต่ในเมืองหลวงก็ไม่ใช่ที่ปลอดภัยอีกต่อไป
ซึ่งนั่นก็นำมาสู่ประเด็นที่ สาม คือสงครามจิตวิทยาที่กัดกินจากภายในค่ะ
ครับ
การสร้างความหวาดระแวงเรื่องสายลับทำให้โครงสร้างการบังคับบัญชาสั่นคลอน บั่นทอนขวัญกำลังใจของกองทัพ โดยที่เราไม่ต้องยิงกระสุนแม้แต่นัดเดียว
และทั้งหมดนั้นก็นำไปสู่บทสรุปสุดท้ายตามที่เรื่องเล่านี้ต้องการจะสื่อ คือการบีบให้จำนน
อือฮึ
ผ่านการรุกทุกด้าน ทั้งทางบก อากาศ และการข่าว เพื่อสร้างสภาวะกดดันขั้นสูงสุด จนฝ่ายตรงข้ามไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมแพ้ ทั้งหมดนี้คือโครงเรื่องที่ทรงพลังมาก
ค่ะ ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยสำหรับหัวข้อข่าวในวันนี้ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังจนจบคลิป แล้วพบกับพวกเราใหม่ในหัวข้อข่าวถัดไปกับช่องนาทีรู้ข่าวสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ